28 ธันวา 2563 ไม่รู้จะไปไหนครับ มานั่งเฝ้าต้นพิกุลครับ การทำความดียังคงดำเนินต่อไปนะครับ สะสมบุญวันละเล็กวันละน้อย วันละเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยว วันไหนได้5เที่ยวก็ถือว่าทะลุเป้า ทำความดีถวายพ่อของแผ่นดินครับ จอดอยู่ตรงนี้นะครับ รอบๆเกาะรัตนโกสินทร์28 ธันวา 2563 การทำความดีผมยังคงดำเนินต่อไป